สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับผม อ่ะ คลิปนี้ไม่มีรถบรรทุกนะพี่น้อง เดี๋ยวพามาชมแหล่งท่องเที่ยวกันหน่อยครับ โอ้ มีโดรนด้วยมีโดรนด้วย โอ้ ฝั่งนู้นมีเพลงนะพี่น้อง น่าจะเดินไปไม่ได้ครับเดี๋ยวเอา ชมบรรยากาศโดยรอบก่อนครับ นี่ วันนี้น่าจะเป็นวันเปิดงานหรือเปล่าครับนี่ เปิดสถานที่ครับแหล่งท่องเที่ยว แห่งใหม่นะพี่น้อง ของจังหวัดสุรินทร์ครับ โอ้นี่ครับ ก็จะมีทั้งแพมีทั้งซุ้มครับซุ้มอาหาร กระท่อม โอ้ เดี๋ยวพาเดินชมครับ พอดี น้องๆผมก็ จองแพแล้วนะ อยู่ฝั่งนู้นครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปชมครับ อันนี้ให้ชมบรรยากาศโดยรอบก่อนครับข้างบน ข้างบน อันนี้เป็นเป็นคูสระนะแต่ก่อนนี่ โอ้ ผมมาหนองน้ำนี้แต่ก่อนมาตั้งแต่รถกำลังขุดนะนี่ น้ำใสมาก ย้อนไปเมื่อสักห้าหกปีที่แล้วครับ โอ้ มีบานาน่าโบ๊ทด้วยฝั่งนู้น โอ้ มีให้บริการครับหลากหลาย แพก็เยอะแล้วครับนี่แพก็ น่าจะสิบกว่าแล้วแหละนี่สิบถึงยี่สิบนั่นแหละครับ เริ่มจากฝั่งนู้นมานะตั้งแต่ทางขึ้นมา โอ้เจ้าเลยเจ้าเลย อันนี้แพใหญ่ครับ แพใหญ่ไม่ทราบว่าราคาเท่าไหร่นะแต่อันนี้แพใหญ่เลย จัดเลี้ยงได้ครับนี่ ครับ โอเคอะ
สวยได้สวย
ครับผมครับผม <laughs> โอ้ เอฟ ซี เอฟ ซี น้ำเขียวเหมือนทะเลเลยครับนี่ใสเหมือนน้ำทะเลเลย ที่จอดรถก็ด้านบนครับแล้วก็มีศาลาศาลาพักผ่อนครับ พอดีว่าเมื่อวานพายุเข้านะพี่น้องฝนตกครับอากาศเย็นๆหน่อยวันนี้ จะไม่ค่อยเห็นนักท่องเที่ยวเล่นน้ำเท่าไหร่ครับวันนี้เพราะว่าอากาศค่อนข้างเย็นครับ โอ้เจ้าเลยเจ้าเลย มารถกระบะครับเมื่อกี้ก็ พาน้องๆครับพาลูกหลานมาเที่ยวนะครับวันหยุดวันอาทิตย์วันนี้ คนก็เยอะอยู่ครับ แต่ถ้าทุกวันนี้จะเยอะกว่านี้นะพี่น้องถ้าอากาศร้อนๆนี่คนจะเยอะกว่านี้ครับ ไหนเนาะแพผมนี่ อยู่ฝั่งไหนเนี่ย อันนี้ใช่ไหม น้องปันปันคน โอ้ไม่น่าใช่นะแพนี้ อันนี้อะไรนี่ อ๋ออะไรวะ พี ซี เอ็กซ์ โดรนโอ้ เท่เท่เท่ เจอแล้วแพ โอ้บรรยากาศดีบรรยากาศดี หนองตาเฮงนะพี่น้องตรงนี้ อยู่บ้านเพียรามครับตำบลเพียราม อำเภอเมืองสุรินทร์ครับ ที่เช็คอินแหล่งท่องเที่ยวที่พักผ่อนมุมอาหารแห่งใหม่ครับของจังหวัดสุรินทร์กำลังมาแรงในช่วงนี้ ดูเอาดูเอา สวยแค่ไหนครับดูเอา โอ้ บรรยากาศโดยรอบครับนับแพจากฝั่งนู้นมาก็ น่าจะสิบกว่าแล้วแหละครับนี่สิบถึงยี่สิบนั่นแหละ ครับ ดูมุมกว้างนะพี่น้อง อู้สวยงามสวยงาม แพที่ผมลงเช่าเมื่อกี้ก็ น่าจะเท่าไหร่ร้อยห้าสิบหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวต้องถามเขาดูครับ ครับทีมงาน เจ้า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  เป็นแพใหญ่ จะมีแพใหญ่อยู่ประมาณ ประมาณสามแพครับแพใหญ่นะ นั่นแพหนึ่ง แพสองครับแล้วก็แพสามอยู่ฝั่งนู้นเป็นแพใหญ่นะครับ แพขนาดใหญ่ ในทางลง บันได กี่ขั้นไม่รู้ อ่ะเดี๋ยวพาชมด้านล่างครับ โอ้นี่นะ อู้แพหนึ่งเลยป่ะนี่ อาด โอ้ สุขใจ หนึ่ง บรรยากาศเยี่ยมเลยครับพี่น้อง โคตรเจ๋วเลย อ่ะ ชมด้านในแพกันหน่อยครับ โอ้ลูกหลานมากันพร้อมหน้าพร้อมตาครับนี่ เดี๋ยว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  มัดแน่นไหมเคนมัดแมัดแน่นไหม
แม่ถอดแมสก่อนนะลูก
มัดอันนั้นแน่นไหมนั่น
แน่นแน่น
ทำให้ดีทำให้ดี โอ้สวยงามสวยงามพี่น้อง
เนี่ยตังเดือละโลนตังเวลา
เดินเซ็งสะเกาะมา
ตังเดือ
ทางเดือ เนาะ โอ้ แล้วครับฝั่งนู้น วัยรุ่นวัยรุ่นฝั่งนู้น จะใครจะสั่งอาหารก็อยู่ด้านบนนะพี่น้องสั่งอาหารแล้วเขาก็จะเดินมาส่งครับ ก็จะมีโต๊ะรองรับ
ใจเย็นๆยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย
มีโต๊ะรองรับครับมีโค้ก มีโค้ก มีอะไรด้วย
เดี๋ยวอ่ะ
สวัสดีครับ โอ้
เนื้อไม่เพิ่
เพกพร้อมเพกพร้อม หาอะไร
นี่เพิ่งกันเครื่องดื่มเลย
นาบอนงวย
โอ้ยเยอะ
นี่ครับอาหารนะพี่น้อง ร้านอาหาร โอ้อะใครชอบอะไรก็ ว่ากันไปครับ ไหนไหนถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย วางไว้ทำปก หันมา ฮะ หันมาหน่อย เดี๋ยว โอ้ อันนี้ว่างนะ <laughs> เขาใส่ทุ่นครับแพก็จะใส่ทุ่นนะ
เฮ้ยไม่ได้เอาอะไรมาใครมี
เป็นถังสองร้อยลิตรครับใส่ทุ่นอยู่ข้างล่าง ข้างในน่าจะยิงโฟมเข้าครับผมเคยเห็นเขาทำอยู่ แพที่ผมขึ้นมานี่ก็กว้างเท่าไหร่ กว้างเท่าไหร่กว้างหกเมตรบ่ น่าจะประมาณสี่ถึงห้าเมตรครับความกว้าง แล้วก็ยาวยาวน่าจะหกแหละหกหน่อยๆหกถึงเจ็ด อันนี้ก็ลูกหลานครับมากันครบ
มีน้ำเปล่ากินกันไหมล่ะน้ำเปล่ามาไว้ให้ เด็กๆด้วย
โอ้ อากาศขนาดนี้ยังเล่นน้ำอีก ดูสันดูสัน
ไม่สูงเลยเด้อที่ลงเลย
ที่สำคัญเป็นไข้ด้วย
เล่นดีนะลูกเด้ออย่าอย่าไปไกลอย่าไปไกลนั่นเด้อโฟม
พอรินจินดาขึ้นหน้าไป
ฮะ
ลงพลังตรงไหน
นี่น่าใส่นอนเลยสังกีเพียงไป ลงไปนะทอดนอนสังกีเถอะ
ฐานคอรีนพอ
ทานวะ
เออ
ความกว้างของหนองน้ำก็ โอ้กี่ไร่ตรงนี้นี่ มันเป็นร้อยไร่นัวนี่ น่าจะร้อยแหละครับ คือได้เนาะ สวยงามสวยงามครับ โล่งกว้างฝั่งทางนู้นเป็นเป็นหมู่บ้านครับนู้นเป็นหมู่บ้านนะ
ลงตรงนี้ได้ไหม
ก็เรียกบ้านกูนะตรงนี้นี่บ้านกูครับ
เฮ้ย ลงเป็นเพื่อนที่ไหนได้ไหม
ผ่านป่าตรงนี้ไปก็จะจะเป็นถนนใหญ่ รถรถขี่รอบได้ครับพี่น้องรถขี่รอบได้ครับ อันนี้ผมถ่ายย้อนแสงนะจะมืดๆหน่อย ฝั่งนี้ก็เป็นถนนใหญ่ครับข้ามไปก็จะเป็นอำเภอกระสังนะพี่น้องไปบุรีรัมย์ครับ ฝั่งนู้นฝั่งถนน ขึ้นบนครับ สวยงามสวยงาม โอ้นี่วัยรุ่นด้วยสาวๆด้วยนี่ น่าจะกำลังลงมาครับ เพราะว่าช่วงเช้านี้อากาศเย็นนะ อันนี้ช่วงบ่ายแล้ว แดดออกครับเมื่อช่วงยาวแล้วก็เมื่อวาน ครึ้มครึ้มทั้งวันครับฝนตก
ยืมปะดุ้งเลย
โอ้ อันนี้ผมถ่ายย้อนแสงจะมืดๆหน่อยนะ โอ้เราสีเลยดิเนี่ยโอ้ของแท้แล้ววะ คืออิจฉาแท้
มา
มีเก้าอี้ด้วยเด็ดเลยเก้าอี้นี่ โอ้ทำด้วยอะไรนี่สายไฟเหรอ เป็นยางนะ ตกแต่งง่ายๆครับนี่ต้นมงต้นไม้ มีลำโพงใหญ่ด้วย เจ้าเลยเจ้าเลย
สดเยอะสดสดกระป๋องแล้ว วางด้วยเกณฑ์เนี่ยถ้าเอาของยางลูก
ทำไมมันหลวมแท้นั่น ทำไมมันหลวมแท้อันนี้หนู
อย่าเอาของยางให้น้องก่อนนะ
ไอ้รถมันทำไงบ่
อืม แล้วก็ใส่เอ็มเลยไปก็ใส่ก็ได้ใส่เอฟเลยกันก็ไม่จำให้ฟัง
อืม
โอ้ยไม่ทันเลย ลงวัดมาดู เฮ้ย ลงไปแล้ว
เดี๋ยวจะไปเลิกเดินเสื้อชูชีพหนูมันมันหลวมมันลอยไม่ได้
แล้วห่วงยาง
มันหลุดหัวน่ะมันลอยไม่ได้ได้เสื้อแบบนี้
ห่วงยางไปแล้ว
อันนี้การแบบนู้น
โอ้ อ่ะ เปิดยกแรกโอ้คือคือคือ
โชว์เลยครับ
มีอะไรบ้างนี่ มีส้มตำ ข้าวเหนียว โอ้ safety ครับปลอดภัย นี่เสื้อชูชีพครับ ใส่กันทุกคนนะคนไหนที่ว่ายน้ำไม่เป็นครับ ปองลอยไปทางนู้นอ่ะ โอ้ เด็กทารก มีเด็กทารกมาอีก
เข้าทารก
<laughs> ทารก เออคือคือคือเดี๋ยวถ่ายรูปให้ หันดีๆเด้อกางเกงไว้มันเอาพื้นแทดลาได้ <laughs> หน้าตู้ ฝั่งนู้นวัยรุ่นครับฝั่งนู้นวัยรุ่น โอ้ ขออนุญาตเบนกล้องเลยนะครับ คือคือคือ ไปกินนมได้ ได้ นี่ เสบียงเรามีมาพร้อมครับวันนี้
เอาแล้วแป๊บซี่ไหมลูก
นี่ครับมาใส่ safety ครับนี่เพื่อความปลอดภัย
แป๊บซี่ไหม
อันนี้เป็นฟองน้ำครับก็จะเป็นฟองน้ำฟองน้ำพลาสติก สามแผ่น สี่แผ่นนั่นแหละ
เห็นไม่รู้เขาเลย
แล้วแต่เพ
เยอะเอาเลย
นี่ฝั่งนู้นก็วัยรุ่นครับ
นี่
โอ้เจ้าเลยเจ้าเลย
ลง ลง
เสียงเพลงไปแล้วเมื่อกี้ผมมาจากฝั่งข้างบนนี้มีมีจอหนังด้วยนะพี่น้องมีจอหนังด้วยเครื่องเสียงนะ แต่ว่าไม่กล้าไปใกล้ครับเพราะคือเขาเปิดเพลง
ตอนหลังตลาดอยู่ ผมก็เกี่ยวกับดูจอมันเอาเส้น
ฝั่งนี้ก็นั่งได้ครับอันนี้เป็นซุ้ม นั่งกินอาหารได้ทานอาหารได้ครับ น่าจะ ห้าสิบบาทหรือเปล่าครับซุ้มนี้ห้าสิบบาทนะ ข้างบนส่วนข้างล่างนี่น่าจะร้อยกว่าบาทครับร้อยห้าสิบ
โดน
โอ้เจ๋วเลยครับเจ๋วเลยบรรยากาศดีมาก
เจียวก็มีนะคะ
วันพักผ่อน
ป้องกันตัวเองด้วย
เย็นเย็น
เอ๊ะมีหิวน้ำไหม
นี่ฟังเลย เอาเดี๋ยวลงทีให้แล้วลูก
กินน้ำโค้กไหมเค็ม กินน้ำโค้กไหม
นั่งแล้วลุงถือหนมให้
เดี๋ยวส่ง
ถ้าเป็นทุ่งลานมันจะมีบันไดด้านล่างด้วยด้วยนี่ เอ๊ะตัวบันไดด้านล่างมีแค่เส้นเดียว
เนี่ยนั่งนี่แล้วฟังเลย นั่งนี่ก็ได้ลูก
อันนี้เขาเรียกอะไรนี่ เขาเรียกอะไร สาธิตหน่อยสาธิตหน่อย สาธิตหน่อย สาธิตเนื้อตะก้าวไหมเนื้อกระโดดนะ
ได้เนี่ยวะ
โอ้
ก็เหมือนตะกร้าสารธรรมดา
มันตาบิ๊กเลย
เออ
โอ้เจ๋วเจ๋วเจ๋ว
เยอะสนุกไหมเค
โอ้ฝั่งนู้นน่าสนุกนะนี่ เจ้าเลยเจ้าเลย อันนู้นแพใหญ่ครับแพใหญ่ก็ โอ้มีโต๊ะอาหารหลายโต๊ะครับ น่าจะ ประชุมสัมมนาได้เลยฝั่งนู้น โอ้ฝั่งเขามันฝั่งเราทำไมไม่มันเลย มันมันเนี่ยวะฝั่งเรา ฝั่งเรามันมันหน่อยพวกเขามันจน โอ้ฝั่งเราทำไมมันเงียบเหงาแท้ ฝั่งเราทำไมมันเงียบเหงาแท้คนก็เยอะกว่าเขาอีก ฮะ โอ้ยครูกับครูจีโน่ มันได้งมที่ไหน
ดีเลยดีเลย
นี่ภาพชมด้านบนนิดหนึ่งครับ ก่อนอำลาพาจาก ไม้เขาอย่างดีนะนี่ เป็นพื้นบันไดลงมาครับ โอ้บันไดสองชั้นครับลงแพด้วยแล้วก็บันไดขึ้นถนนด้วย ตัวนี้ เจ้าเลยเจ้าเลย แนะนำด้วยนะครับ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ท่านใดเผื่ออยากมา มาเล่นครับมาเที่ยวมาพักผ่อนมาได้ครับนี่อยู่ตำบลแพรามครับบ้านแพรามตำบลแพรามอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับพี่น้องสถานที่นี้ชื่อว่า หนองตาเฮงครับสถานที่แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดสุรินทร์ นะครับผมฝากไว้นะครับเพื่อน ในช่อง YouTube ของผมนะครับล.โหลนรวมดั้มรถบรรทุกทำงานนะครับไว้เพียงแค่นี้ก่อน เดี๋ยวรับชมกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ